นี่จะพาไปเบิ่งผู้บ่าวร้องเพลงเขาบางหันเขายางมากเขาร้องเพลงวุ่นวุ่นวุ่น นะนะนะ แสดงว่าสิเป็นทีมกีฬาบ่เขาบ่ได้ดื่มเหล้าได้พี่น้องเพิ่นดื่มน้ำส้ม สาวตุ่มสิพายางมาเจาะเบิ่งใกล้ๆว่า อ๋อทีมรักบี้พี่น้องทีมรักบี้ เป็น เป็นสวัสดีนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูผู้ชายร้องเพลง นะคะ เขาก็คงจะไปฝึกกันสักแป๊บนึงก็คงจะไปฝึกอ่า รักบี้นะคะ มีแต่คนบึกบักทั้งนั้นเลยนะคะ เขาส่งสัญญาณให้นะคะเขาส่งสัญญาณให้พวกเรา ร้องเพลงด้วยนะคะ นะนั้นกรี๊ดแตกนะคะบึกบึกแต่กรี๊ดแตกนะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวพี่สาวจะส่งให้ดู โอ้ยโชว์กล้ามท้องนะคะ น้องคนนั้นนั่นนั่นนั่นนะคะ นะคะหนุ่มๆแน่นๆบึกๆใครสนใจคนนั้นคงจะเป็นผู้จัดการทีมนะคะเขาก็ น่ารักนะ เขาก็น่ารัก นะคะ แบบว่า เขาเป็นนักทีมรักบี้ฟุตบอลนะคะพี่สาวก็จะเดินผ่านไปให้พวกเราอ่าเลือกดูนะคะ ว่าใครถูกใจตรงไหนก็ปิ๊งปิ๊งเอาไว้นะคะพี่สาวตุ้มขอเงิน สบายเลยสิ เขาก็เขาก็ทักทายมานะคะเขาก็ทักทายมาน่ารักทุกคนค่ะน่องใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ Bonjour.
Bon dia.
Bon dia เขาดื่มนมสวัสดีค่ะ นะคะ
Allez, Christian, allez. Il joue à l'extérieur. Allez. Pas de voyage à vide, Christian.
C'est Nyon.
C'est ça, R C Nyon, le Rugby Club.
Ok. Rugby Club Nyon.
Exactement.
Et aujourd'hui ou pas? Ça, vous faites quoi avec?
Là, c'est un stage de pré-saison, c'est le stage de cohésion.
Ah,
On fait les liaisons.
ok. D'accord. Ok, c'est bien. Je suis là. Oh, j'ai entendu. Je suis.
Ah, bah, il faut venir, hein.
Mm, c'est bien ça. นะคะเขาดื่มเขาดื่มนมสดเอ้ยไม่ใช่เขาดื่มน้ำส้มกันนะคะ พี่น้องเขาไม่ได้ดื่มเหล้านะ
Uh, it's not the whole team, and normally this is a team of fifteen, but that's like forty-five of us. But you can hear us normally.
Yeah,
We make a, yeah, the whole squad, because we've got two teams.
forty-five. Okay, ah, two teams. Because I was uh, talk to my uh, because now I'm stream
Okay, yeah.
and I say they are
Hello.
hello, they are no drink alcohol, they drink oranges because they are sportive. I say to them.
Yeah, but, but later on we'll drink something else.
Yeah, I see, I know นะคะ
<laughs>
So enjoy today
Thank you, thank you very much.
นะ อันนี้คือกัปตันนะคะ ดูซิอกบึกๆเลย อย่าอิจฉาสาวตุ้มนะคะ
Allez.
Thank you very much.
Thank you, you're welcome.
Thank you. Bye bye.
Bye bye.
Vous voulez que je vous prenne en photo avec le groupe?
Huh? Yeah. Pourquoi pas?
Hein? Vous filmez là, ça filme?
เอ่อ
Allez-y, filmez, mettez-vous avec eux là.
อะต่อฮัลโหลเขาถามว่าจะถ่ายรูปกับกรุ๊ปไหมนะคะพี่สาวตุ้มก็จะขอเขาถ่ายรูปก็แล้วกัน ฮัลโหล Vous faites
Quoi, j'ai fait quoi là? J'appuie sur le... Ah, et une photo les deux là, t'es.
ผู้ชายอยากถ่ายรูปกับพี่
Voilà.
สาวตุ้ม
Et mettez-vous au milieu, je reprends une photo moi, avec vous. Mettez-vous là-bas avec les joueurs.
Voilà, voilà, les joueurs, venez là, les gars.
มาลามา ลาเขาขอถ่ายรูปกับพี่สาวตุ้มนะคะ
Viens Romain, viens, viens là.
มามาทุกคน
On y jouera.
ขอบคุณค่ะ Merci beaucoup.
Merci, hein.
Merci. Bonne journée. Au revoir. Merci pareil.
Hein, au revoir.
น่ารักนะคะ เขาน่ารักนะคะเขาเขาให้ถ่ายรูปเขาบอกว่าคุยเขาอะไรด้วยได้นะคะเขาน่ารักมากนะคะพี่สาวตุ้มก็มีความภูมิใจที่ได้นำเสนอของแบบนี้ให้พวกเราได้ชมกันนะคะไม่มีโอกาสบ่อยๆนะคะพี่น้องขานะคะ